ที่เห็นสีแดงแบบนี้ไม่ใช่มาสด้าทุกคนแต่คือ Honda Civic FC บอกเลยว่าคันนี้มาไวไปไวแน่นอนคันนี้ได้เครื่องยนต์ 1.8 EL นะคะ ตัวรถปี 2018 ที่มาพร้อมกับสีแดงโดดเด่นมากๆเลยนี่ไล่มาด้านข้างกันทุกคน น้องมีนี่เลยล้อแม็กแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งจะได้แบบนี้ไปเลยใครที่อยากได้คันนี้พ้องขายเพียง 599,000 บาท ไฟเลี้ยวไฟกระจกแน่นอนค่ะต้องมีให้นะ ตัว 1.8 EL นะคะ จะได้เป็นตัวเบาะหนังแบบนี้ทุกคน แล้วก็ได้เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ โอ้โห เบาะสวยมากไม่มีรอยแตกรอยยับเลย อ่ะ มาดูเม็ดอาร์การนี่เลย เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะทุกคน อันนี้คือสีแดงเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ใครที่อยากได้ คันนี้ขอคนที่มีรายได้อยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทขึ้นไป ถ้ารายได้ไม่ถึงนะคะ สามารถดาวน์ก็ได้หรือว่าหาคนกู้ร่วมมาได้เลย ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ของเรานะคะจัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศ ใครอยู่จังหวัดไหนไม่สำคัญเลย ขอแค่มีใจทำเรื่องจอง 99 บาทมา หนูดูแลให้ถึงที่บ้านฟรีเลยนะคะด้านท้ายของเขาเอกลักษณ์ไฟท้ายต้องเป็นตัว C แบบนี้เพราะคือ Civic FC เซ็นเซอร์มีให้ 2 จุดค่ะทุกคน ของเราฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะ เปิดท้ายมาเลยถาดรองของเขามีให้ครบๆค่ะ พร้อมกับอุปกรณ์ต้องมีให้ นี่อุปกรณ์ยางอะไหล่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์คันนี้กันบ้างดีกว่า รถปี 18 เลขไมล์เท่าไหร่ตามฟอร์มมาได้เลย คันนี้นะคะทุกคน อันนี้ไงที่บอกไปว่าได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ แล้วดูเลขไมล์คันนี้ เลขไมล์เพียง 97,378 กิโลนะคะพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วหน้าจอนะคะ กล้องถอยมีให้เป็นแบบนี้เลยแต่ว่าไม่มี LaneWatch นะ เพราะว่ายังไม่ minor change ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ซึ่งคันนี้ถ้าฟรีดาวน์นะ ผ่อนเดือนละประมาณ 1,500 บาท แต่ว่าถ้าใครมีงบดาวน์สามารถดาวน์เพื่อลดค่างวดได้เลยนะคะ ออกง่ายทุกอาชีพขอแค่อาชีพชัดเจนนะคะ ทุกคนมาดูห้องเครื่องกัน อ่ะนี่มาแล้วห้องเครื่องโอ้โหนี่เลย แดงๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเดิมๆเลยนะ ซีลที่เห็นแบบนี้นะคะ เป็นซีลเดิมจากโรงงานทุกคนก่อนส่งมอบพร้อมเปลี่ยนถ่ายเกรดของเดิมให้10,000กิโลนะคะ ตรวจเช็คทั้งระบบไฟช่วงล่างให้ครบๆเลย เอาเป็นว่าใครอยากได้คันนี้นะคะ ง่ายๆเลยสามารถจิ้มหน้าโปรไฟล์ทักหาฟองได้ใจร้อนต้องรีบโทรมาค่ะ ไม่อยากพลาดรถเข้าใหม่แบบนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้ให้ฟองด้วยนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย